สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาพามาตัดกล้วยหอมทองนะคะ ที่ปลูกแบบเทวดาเลี้ยงช่วย พวกนี้จะถอดปลีในช่วงปลายฝนนะคะ ก็มีอยู่สามเครือนะคะ มีเครือหนึ่งที่ไว้นานแล้วนะ ก็ต้องมาตัดแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มจะแก่ เครือนี้เป็นเครือที่ออกสุดท้ายนะคะ เนี่ยสำหรับเครือนี้ แต่ก็มีอีกเครือหนึ่งนะคะ นี่คือเครือนี้ออกก่อนเพื่อนนะคะ ออกมาประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ย่าก็เลยต้องเอาใบแห้งเข้ามาคลุมไว้นะคะ เพราะว่ารับแดดตั้งแต่เช้าจนเย็นนะ อันนี้ได้รับแสงแดดมากเกินไป ผิวเขาก็จะเหลืองนะคะ ค่อนข้างจะเหลืองแล้วก็ไม่สวยด้วย ส่วนมุมที่ไม่ได้โดนแดดนะคะ ก็ยังเขียวอยู่นะคะ ยังเขียวสวย อันนี้ถ้าไปบ่มสุกนี่ด้านนี้นี่ก็จะสีเหลืองทองสวยงามมากนะคะ เนี่ย อันนี้ทำให้เห็นว่าระหว่างกล้วยหอมทองที่โดนแดดมากกับไม่โดนแดดเนี่ย เขาจะมีข้อแตกต่างกันนะ ส่วนหน่อนะ อันนี้ย่าไม่ให้เขาโตก็คือตัดทำสาวเขาไว้ หน่อที่สมบูรณ์ก็เก็บเอาไว้ก่อน ก็ประมาณ สี่ห้า หน่อ ส่วนหน่อที่ไม่สมบูรณ์เราก็ตัดทิ้งทิ้งไปเลยนะคะ เนี่ย ก็เหลือต้นแม่เอาไว้ต้นเดียว เพราะว่าต่อไปก็หน้าแล้งแล้ว เราก็คงจะรดน้ำไม่ไหวนะ ต้นนี้เป็นต้นที่สองนะคะ ห่างกันประมาณเดือนกว่าๆนี่ออกมา แต่สมบูรณ์มากต้นนี้ เพราะว่าได้รับน้ำดีในตอนช่วงฝนนะคะ เนี่ย ลูกโตนะ แล้วก็หวีดกนะคะ เนี่ย ตรงบริเวณโคนต้นก็จะมีหน่อเยอะนะคะ หน่อนี่ แต่ก็ห่างหน่อออกห่าง ถ้าห่อออกลักษณะนี้นี่หน่อจะสมบูรณ์มากนะ นี่ ย่าจะไม่เลี้ยงหน่อนะคะ คือจะไม่เลี้ยง จะตัดทำสาวเขาเอาไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะได้มีหน่อเอาไว้ปลูกในช่วงต้นฝน อันนี้มาดูลูกของเขานะ สำหรับต้นนี้เป็นต้นที่สองนะคะ ลูกนี่สมบูรณ์มากนะ แล้วก็ไม่ได้รับแดดเต็มนะ รู้สึกว่าจะมีร่มรำไร แล้วก็จะมีตองนะคะ ก้านตองที่อยู่ข้างบนนี่เอามาคลุมคลุมไว้ด้วยนะ เพื่อป้องกันแสงแดดไปในตัว เนี่ย ย่าให้ดูว่าหน่อเขาเยอะนะ เราซื้อต้นมาปลูกครั้งเดียวแค่ต้นสองต้น ปีต่อๆมาเราก็ไม่ต้องซื้อหน่อแล้วนะคะ เพราะว่ากล้วยหอมทองเนี่ยจะออกลูกดกมากนะคะ จะมีหน่อดกเยอะมาก ถ้าเราไม่ตัดทำสาวไว้นี่ บางต้นมีเป็นสิบนะคะ เนี่ย เราก็ต้องดูแลคัดเลือกเอาแต่หน่อที่สมบูรณ์ที่สุดเอาเก็บไว้นะคะ เนี่ย แต่เราก็จะไม่เลี้ยงนะคะ ไม่เร่ง แต่ถ้าคนไหนที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ เราก็แยกไปปลูกแล้วก็ให้น้ำ เขาก็จะเติบโตเลยนะคะ เนี่ย ก็จะถอดเครือออกมาให้เราได้กินนะ อันนี้ย่าจะปลูกแบบธรรมชาติเลยนะ วันนี้จะพามาตัดนะคะ มาดูวิธีการตัดกล้วยหอมนะ เราต้องตัดให้สูงสูงขึ้นมานะคะ เวลาโน้มลงมาอย่าให้ปลายของเขาจดดิน เพราะว่าถ้าจดดินนี่ เครือกล้วยก็จะหักหวีกล้วยก็จะแตก เพราะว่ากล้วยหอมทองในต้นจะกรอบมากนะ หวีเขาก็จะกรอบเนี่ยเราก็ตัดลงมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยให้อยู่ห่างจากระดับดินคือไม่ให้เขาตั้งดินได้นะคะเนี่ยเราก็เลยต้องตัดให้สูงหน่อยนึงนะนี่ แล้วเราค่อยตัดเครือออกมานะก็จับตรงปลายของเขาแล้วก็ตัดเครือออกมาได้เลยนะ ส่วนต้นเราตัดสูงเราก็ไม่ต้องไปตัดลงอีกนะคะสำหรับหญ้าจะไม่ตัดลงอีกเพราะในลำต้นของเขาจะมีน้ำเขาก็จะไปเลี้ยงหน่อน้ำจากต้นนี้ต่อไปก็จะค่อยๆไปเลี้ยงหน่อรอจนกว่าจะถึงหน้าแล้งนะเราไม่ได้รดน้ำหน่อเขาก็จะไม่ตายนะคะเพราะว่าเขามีน้ำจากลำต้นถ้าเราตัดสูงนะน้ำในต้นเขาก็จะเหลือเยอะถ้าเราตัดสั้นมันก็จะเหลือน้อยเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการเลี้ยงหน่อ อันนี้คือเครือที่เราตัดออกมาแล้วเห็นไหมคะที่บริเวณที่แดดส่องเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบนี้นะถ้าแก่เต็มที่แล้วนี่ เนี่ย ก็จะทำให้ผิวเขาไม่ค่อยสวยนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ทางที่ดีเราต้องมีถุงคลุมนะอาจจะเป็นถุงปุ๋ยนะคะถุงหัวอาหารสัตว์หรืออาจจะเป็น พวกสแลนถุงสแลนก็ได้นะแต่แนะนำว่าอย่าใช้ถุงไอ้พลาสติกถุงดำนะคะเพราะว่าระเหยไม่ทันอาจจะร้อนมากๆนี่ทำให้ผิวของเขาไหม้ไปได้ลวกไปได้เลยนะอันนี้ด้านนี้นี่ไม่โดนแดดนะผิวเขายังเขียวสวยเนี่ยทำให้เรารู้ว่ากล้วยหอมนี่ถ้าต้องการให้ผิวสวยงามนะเราก็ต้องหาที่บังแดดให้เขาอย่าให้โดนแดดเยอะเกินไปนะคะเนี่ยวันนี้ย่าก็พามารู้จักกับการปลูกกล้วยหอมนะแบบว่าเทวดาเลี้ยงช่วยนะคะเนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ